เขาบอกว่าถ้าซื้อควายเนี่ย
มันใหญ่สวย
ควายสวยๆต้องมาซื้ออุทัยเอางั้น
ใช่ มันก็จริงๆครับเพราะว่าการลักษณะควายอุทัยพวกเล็บพวกอะไรมันจะ
อ่า
ไม่เหมือนกับควายอีสานควายอีสานเล็บมันจะแบบบานๆแบบ แบนๆหน่อยแต่ควายอุทัยเล็บมันจะกลม
อ๋อ อืม
ครับแล้วก็มันจะสูงใหญ่ควายอุทัยนะครับ
เหตุผลก็คือตัวใหญ่กว่า
ครับตัวใหญ่กว่าใช่ครับ
สวยกว่า สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ WasanNoy Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ถิ่นควายงามจังหวัดอุทัยธานีนะครับอยู่กันที่คอกควายของป้าจำเนียรนะครับมีลูกชายนะครับพี่จ๊อบดูแลให้นะครับไปดูบรรยากาศการเลี้ยงควายกันเลยครับ คุณพี่ชื่ออะไรนะ คุณพี่ชื่ออะไร
ชื่อจ๊อบครับ
พี่จ๊อบ ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะครับเนี่ย
เขาน้อยหมู่หนึ่ง
เขาตำบลเขาน้อย
บ้านเขาน้อย บ้านเขาน้อย
บ้านเขาน้อยตำบล
ตำบลโคกหม้อ
ครับอำเภอ
ทับทันจังหวัดอุทัย
ทับทันเนาะตัวนี้ทับทันแล้วนะครับ
ครับผม
อืม ก็เปิดเฉพาะตัวผู้เหรอครับหรือยังไงตัวเนี้ย
ตัวผู้ตัวเมียเปิดหมดแต่พี่แต่ยังไม่ถึงเวลาเปิดนะครับตอนนี้เพราะว่าผมจะเปิดช่วง
อ๋อ
ประมาณปลายปีครับมันจะได้อายุ1 ปี
ช่วงนี้ราคาดีไหมเอ่ย
ก็ ถ้าที่ผมขายอยู่ก็ถ้าตัวเมียก็ผมก็ขายอยู่หลัก ประมาณ80,000 ถึง 18,000 ได้
อ๋อ
ตัวเมีย แต่ถ้าตัวผู้ก็ขายตั้งแต่30,000
ครับ ตอนนี้ก็คือเป็นเลี้ยงแบบไร่ทุ่งใช่ไหมครับ
ครับเลี้ยงเป็นควายเหล่าเก่า
อ๋อ
เก่าแก่ตั้งแต่สมัยรุ่นแม
คือ่ไม่ได้ซื้อเข้ามา
ผมไม่เคยซื้อเข้ามานอกจากตัวผู้ที่จะซื้อมาเปลี่ยนเป็นพ่อเฉย
อ๋อครับก็คือเป็นของมรดกว่างั้นเถอะ
ๆครับเป็นควายเหล่าเก่าใช่เป็นมรดกแม่เขาเลี้ยงไม่ไหวผมก็เลี้ยงต่อ
อ่า อืม
เลี้ยง 40-50 ปีแล้วมั้งเนี่ยพี่
ครับ
ควายนี่นะตั้งแต่รุ่นแม่เขาเลี้ยงมา
แล้วนอกจากอาชีพเลี้ยงควายแล้วเลี้ยง
ก็ทำนานี่แหละครับ
ทำนาใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็นที่ของตัวเองเหรอครับหรือว่ายังไง
ครับตรงนี้ที่ผมเองปล่อยมันแบบ น้ำแม่น้ำจะหนุนขึ้นมาท่วมไงผมก็เลยไม่ได้ทำนาผมก็เลย เอาไว้เลี้ยงควายบ้างปล่อย
อ๋อ ผสมพ่ออะไรไปบ้างครับเนี่ย
มีพ่อขุนฝูงแล้วก็ คัดแม่สูงใหญ่ๆนี่ผสมก็ไว้หลายตัวเหมือนกัน
ครับ
หลายพ่ออย่างละพ่อเอาอย่างละพ่อลองดูไง
อืมเปิดทุกตัวไหมครับเนี่ย
แม่พันธุ์ไม่ได้เปิดนะพี่
อ๋อ
จะเปิดชุดรุ่น ปลายขวบหนึ่งครับ
ครับ
ใช่ปีที่แล้วกับปีนี้ควายราคาดี
ครับ
ช่วงปีที่แล้วนะเมื่อก่อนนี้มันก็อยู่แค่ตัวประมาณ20,000 25,000นะพี่
ครับ
มาปีที่แล้วเนี่ยคนมันแบบ ช่วงโควิดด้วยหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะคนแบบ
หันมาเลี้ยงควายเลี้ยงใช่
หันกลับ มานิยมเลี้ยงควายเยอะมาก เมื่อปีที่แล้วเนี่ยโห ไม่พอขายมีแต่คนจะมาเอาผมส่งไปทาง
อืม
อีสานทั้งนั้นเลยนะคนอีสาน
อืม ผมถามหน่อยทำไมควายต้องมาซื้ออุทัย
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาบอกว่าควายอุทัยมันสวย
<chuckles> เขาบอกว่าถ้าซื้อควายเนี่ย
มันใหญ่สวย
ควายสวยๆต้องมาซื้ออุทัยเอางั้น
ใช่มันก็จริงๆนะเพราะว่าการลักษณะควายอุทัยพวกเล็บพวกอะไรมันจะ
อ่า
ไม่เหมือนกับควายอีสานควายอีสานเล็บมันจะแบบบานๆแบบ แบนๆหน่อยแต่ควายอุทัยเล็บมันจะคม
อ๋อ อืม
ครับแล้วก็มันจะสูงใหญ่ควายอุทัยนะครับ
เหตุผลก็คือตัวใหญ่กว่าสวยกว่า
ครับตัวใหญ่กว่าใช่ครับ ลักษณะมันสวยกว่า
แล้วนอกจากเลี้ยงแบบไร่ทุ่งเงี้ยมีหญ้าอะไรอาหารเสริมอะไรไหมครับ
มีครับมีปลูกหญ้าเหมือนกัน
ปลูกหญ้าอืม
ครับ ปลูกหญ้าแต่หน้านี้ผมก็ไม่ค่อยได้ตัดผมจะตัดช่วงเวลาที่แบบแรงๆช่วงที่ไม่ค่อยมีหญ้ากินอะไรเงี้ยครับ
อ๋อครับ
ถึงจะตัด
ครับ
ถ้าอย่างนี้ถ้ามีที่เลี้ยงอย่างนี้ผมก็จะเลี้ยงไปก่อนแล้วก็ให้เสริมฟางตอนกลางคืน
อ๋อ แล้วมันเลี้ยงง่ายไหมครับควายเนี่ย
ของผมมาเลี้ย
ตั้งแต่ที่เราเลี้ยงมาเลยเนี่ย
งง่ายพี่ควายผมอะนะเพราะว่าของผมคือมันจะไปเป็นกลุ่ม
ครับ อืมครับ
มันไม่เหมือนกับควายที่ซื้อมา อย่างซื้อมาตรงนู้นตัวตรงนี้ตัวตรงนู้นตัวมันจะกินมันจะไม่รวมเป็นกลุ่มมันจะแยกกันไป
อืม ควายเขาจะมีลักษณะเป็นจ่าฝูงเป็นกลุ่มใครกลุ่มมัน
ใช่แล้วผมมันเป็นควายเหล่ามันจะอยู่กันเป็นกลุ่ม
ครับ อืม
แต่อย่างควายซื้อเข้ามาเลี้ยงนะมันต้องเลี้ยงแบบเป็นฟาร์มมันถึงจะเลี้ยงง่าย
อืม
เขาเลี้ยงขังเลี้ยงขุนเลี้ยงล่ามเลี้ยงอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ถ้าควายฝูงอย่างเงี้ยคือถ้า เราต้องเลี้ยงลักษณะแบบนี้นะพี่
อืม
มันจะรวมอยู่เป็นกลุ่มไปมันก็จะไปเป็นกลุ่มไปก็ไปหมด
ครับ
อยู่ก็อยู่หมด
แล้วเลี้ยงแบบเนี้ยเจอปัญหาอะไรบ้างเอ่ยหมายถึงปัญหาเรื่อง
เรื่องโรคเนี้ยเหรอพี่
ครับผมมีไหม
ก็ยังไม่เจอนะ
ยังไม่เจอ
ครับยังไม่มีเรื่อง
พวกโรคระบาดก็ยังไม่มี
ครับยังไม่มีครับ
ครับ
เพราะผมทำวัคซีนทุกปีครับทำวัคซีนด้วยไงครับ
มีฉีดวัคซีนอ๋อครับครับครับ ส่วนมากพวก
วัคซีนครบ
ควายก็จะเป็นพวกไข้กีบวัวกีบควายเนาะ
มันจะเป็น ปากเท้าเหมือนกันนะครับ
ปากปากเท้าเปื่อยอืม
มันจะมีโรคหลักๆคือว่าปากเท้ากับคอตีบเนี่ยครับที่เป็น
อืมที่นี่เคยเป็นไหมครับ
ของผมยังไม่เคยเป็นนะครับ
อืม
ยังไม่เป็น
แสดงว่าดูแลดี
ก็ปล่อยแบบธรรมชาติเลยเราไม่ได้ไปแบบไปขังเขาไปอะไรเรา
อืมส่วนมากเวลาคนมาซื้อก็คือเขามาซื้อเองใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เขาจะมาเนี่ยตามมาในช่อง YouTube เลย
ในช่อง YouTube
ใช่
คือเราไม่ต้องไปขายที่ตลาดเลย
ผมไม่เคยไปขายที่ตลาดเลย
ขนาดนี่ตลาดอยู่ใกล้ๆเลยนะ
ครับตลาดอยู่แล้วทัน
<chuckles> ครับ
<laughs> ไปแต่ไปเที่ยวดูเรื่อยแต่
อ๋อ
เราก็ไปดูตลาดกลางเนี่ยว่าราคาควายเรา
อ๋อไปดูราคาเท่าไหร่แล้ว
เราก็ไปดูตลาดกลาง
แต่ส่วนมากเวลาคนมาซื้อก็มาซื้อที่มาตาม YouTube อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับส่วนมากก็จะมาซื้อครับจะมาซื้อที่คอกเลย
อืม เรามีรถส่งหรือว่าเขาเอารถมาด้วย
เขาเอารถของเขาหาของเขามาเองเลยผมไม่มีส่งเลยนะ
อ๋อครับครับ
คือราคาตกลงกันเท่านี้เขาก็หารถมาใส่
อืม
แต่ตัวเมียตอนนี้ขายดีพี่ตัวเมียแบบเหมือนเขามาเห็นควายฝูงเราตัวมันลักษณะมันโตหน่อยแล้วหน่อยเขาก็จะเอาไป
ใช่ใช่ครับ
ทำแม่พันธุ์อะไรเงี้ย
อืมเพราะผมขี่รถมาพอดีเห็นโอ้ตัวใหญ่เลยแวะแวะแวะหน่อยแวะหน่อย <chuckles> ตัวนี้มีเผือกไหมครับเนี่ย
มีเผือกสามตัวนึงขายไปหมดแล้ว
อ๋อ
เหลืออยู่แม่สองตัวทีนี้นี่ออกมา เผือกสองตัวมันออกมาดำแล้วตัวนึง ลูกแก้วฟ้าแล้วออกมาดำ
อ๋อ อ๋อ
พ่อเผือกแม่เผือกแต่ออกมาดำ เลยได้เผือกตัวเดียว
ไอ้เคยปล่อยควายเนี่ยราคาแพงที่สุดเนี่ยปล่อยไปเท่าไหร่ครับ
ก็แสนกว่าบาทเนี่ยพี่
แสนกว่าบาท
ตัวนึง
อืม
ปล่อยไปของปีที่แล้วนี่ผมปล่อยไป ควายเผือกผมปล่อยไปแสนกว่าบาทเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ควายดำก็ปล่อยไปตัวละแสนกว่าบาทก็สองสามตัว
อ๋อ
แต่ทับทันเนี่ยตรง ฟาร์ม
ปีหนึ่งร่วม500,000เลยมั้งเนี่ยรายได้ผมว่า
ก็ประมาณนั้นนะ
เนาะ เพราะว่า
ลบกันนิดหน่อย
ถามคนที่มีคอกวัวคอกควายเขาก็ ช่วงนี้ก็รายได้ดีสำหรับคนที่มีไม่ได้ซื้อวัวซื้อควายเขานะ
ใช่ใช่
หมายถึงคอกตัวเองอ่ะ อืม แล้วอย่างนี้ก็คือต้องเอาเขาออกมาเล็มหญ้าข้างนอกแล้วก็ได้เล่นน้ำ
เล่นน้ำแล้วก็กลับบ้านบ้านผมอยู่ในนี้เลยเนี่ย
อ๋อครับครับ
เดินเลาะตามถนนเลาะกินไปเรื่อยตอนเช้าก็เลาะกินมาตอนเย็นก็เลาะกินกลับ
อืม เขาไม่ไปกินที่อื่นใช่ไหมครับหรือว่าแถวนี้ไม่มีอะไรให้เขากินละ
ก็มันหญ้ามันเหี้ยนแล้วก็ไปแต่ผมเลาะไปถึงวัดเลาะไปทั่วพี่ถ้าเราไม่อิ่มเราก็เอาฟางเสริมเอาไง
อ๋อ ครับ
ช่วงนี้ยังไม่ได้ตัดหญ้า อาศัยมีหญ้ากินอย่างนี้เราก็เลี้ยงไปก่อน ถ้าเราไม่มี หญ้าแห้นหญ้ากินเราจึงจะตัดให้เสริมเขา
อืม แต่ก็เลี้ยงง่ายเนาะ
ครับเลี้ยงง่าย ผมไม่ได้ขุนไม่ได้อะไรอย่างเขาพี่อย่าง
แต่ก็อ้วนนะ
ก็ทำเราตัวพี่เพราะว่าแม่ควายผมอย่างว่าที่
<laughs>
เลี้ยงมาผมไม่ค่อยให้อ้วนแบบอ้วนแล้วเหมือนให้ลูกไม่ค่อยดีพี่ความคิดผมนะแต่ผมไม่รู้ว่ายังไง
อ๋อครับ
แต่สำหรับผมเองนะแม่ควายอ้วนมาให้ลูกหมาตัวเล็กๆที่เคยเลี้ยงอ้วนๆ
อืม ก็อยู่ตอนนั้นใหญ่มากเลย ตัว
ตัวผู้พี่
อ๋อ
พ่อพันธุ์
เบลอเลย หลังแบนเลย
พ่อพันธุ์ก็มีตัวนี้
พ่อพันธุ์ก็เป็นควายที่คอกใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ซื้อ
ซื้อเข้ามา
ครับก็ ซื้อมา นี่ก็ซื้อมาเกียมรอไว้อีกตัวแล้วนะพี่
อืม
ซื้อมารอไว้
อืม
แล้วก็มีของควายปีที่แล้วนี่ผมผสมเทียมในฝูงผมเอง
ครับ
ลูกเบิ่มพันล้านผมก็ว่าจะเก็บไว้ มันดูสวยๆผสมเทียมปีที่แล้วมัน1,500
ค่าผสมเทียมแพงไหมเอ่ย ที่นี่เขาผสมกันยังไง ต่อหลอดเหรอครับต่อครั้ง
ครับ ต่อครั้งตลอด
อ๋อ คือเขาจะเหมาเป็นครั้งไป
ครับครั้งละแล้วแต่น้ำเชื้อพี่1,500 1,000 1,500 2,000แล้วแต่
ครับ อ๋อ
นี่ถึงหลักหมื่น แต่หลักหมื่นเราก็ยังไม่ค่อยกล้าเสี่ยงอะไร
อืมทำไมติดขึ้นมาก็นี่นะ
เพราะมันตีขึ้นมามันก็เสียไปเลย
อืม
นี่เอาแค่หลักพัน 2,000 3,000ปีนี้มีของนั่นนะขึ้นของแก้วฟ้าครับขึ้น
ครับครับ
แก้วฟ้าพญาควายเผือกที่ยังดังทางอีสานนะ หลอดละ3,000นี่เลยเนี่ยที่ผสม
แล้วควายที่เขาบอกว่าลักษณะมันดีที่เขานิยมซื้อกันสมมุติว่าไปตลาดอย่างเงี้ย ที่หรือว่าไปตามคอกเงี้ยเขาจะเลือกซื้อแบบไหนเอ่ย
เลือกซื้อก็
ให้ถามเป็นความรู้หน่อย
ความรู้ขั้นแรกเขาก็จะดูเล็บแล้วก็ดูความสูงแล้วก็ดูกระดูกแข้งขา
อย่างเล็บเนี่ยเป็นยังไงเอ่ย
เล็บก็จะต้องให้กลม
ต้องกลม
ครับ
ไม่แบน
เล็บเขาจะกลมไม่แบน
อ่าครับ
สังเกตว่าควายทางอีสานส่วนมากเล็บมันจะแบน มันจะแบนเหมือนแบบ มันจะยาวๆอะพี่พูดถึงมันจะ
มันจะยาวออก
ถ้ามันจะยาวมันจะไม่กลม
อ๋อ แล้วความสูงนี่มันต้องสูง กี่เซนถึงจะเรียกว่า
อย่างสูงถ้าเป็นแม่พันธุ์ก็
น่าซื้อ ครับ
ต้อง140ขึ้นมันถึงจะน่าซื้อพี่
อ๋อ140ขึ้น
ครับผม ถ้าเป็นพ่อพันธุ์นะอย่างต่ำก็ต้องให้ได้150แต่ถ้า 150 60ไปมันก็ยิ่งสูงมากเท่าไรมันก็ยิ่งดีนะพี่แต่มันก็หายากพี่ควายสูงๆนะตอนเนี้ย
อ๋อ ใช่ไหมครับ อืม แล้วอะไรอีกอย่างหนึ่ง
กระดูกแข้งขาโครงสร้างกระดูก
ครับมันต้องเป็นยังไงเอ่ย
ก็ให้มันใหญ่หน่อยกระดูกข้อขาข้ออะไรเงี้ยให้มันใหญ่
อ๋อ อย่างนั้นคือเขานิยมกัน
ครับนิยม
แล้วไอ้พวกตำหนิล่ะครับตำหนินี่ควายมีไหมเหมือนวัวไหม
ตำหนิก็มีอยู่ครับบางคนแล้วแต่คนนะพี่บางทีบางคนเขาก็หางดอกเขาก็เป็นตำหนิ
อ่า
บางคนเขาก็ว่าไม่ตำหนิ
ครับ
มันแล้วแต่
อืม ส่วนมากที่เขาไม่ซื้อคือหางดอกเหรอครับ
ครับหางดอก
แต่โอกาสที่จะหางดอกก็น้อยเนาะ
ครับน้อยถ้าไม่มีพ่อแม่มันเป็นนำมาก็คือมันไม่เป็นนะ
ครับ อ๋อครับครับ ดูตัวเมียก็เยอะเนี่ย อีกอย่างหนึ่งไอ้เขาควายเนี่ยมันมีผลต่อราคาไหม เขางงเขายาวเขาเงี้ย
มันแล้วแต่คนชอบอะพี่
ครับ
มันแล้วแต่คนชอบอย่างพี่
เขาเล่นกันยังไงกันเขา
เขาก็จะให้มันเปิดหน่อยให้มัน
เปิดออกข้าง
กว้างหน่อยกว้างไม่ใช่ว่าหลีแบบรูๆแบบเล็กๆอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยนิยม
ๆอ๋อ รู้สึกว่ามันจะมีพันหนึ่งใช่ไหมครับที่มันม้วนเข้า
นั่นมันเป็นพันธุ์
ที่นำเข้ามาเนาะ
จัฟฟาบัตพวกอะไรเงี้ยพวก
อ๋อ
มูล่าพวกอะไรเงี้ยพี่มันจะเป็นเขา
ครับครับครับ
มันจะเป็นลักษณะของเขาอย่างนั้นนะครับ
อ่าแต่พันธุ์ควายไทยแท้ก็จะเป็นอย่างนี้
ครับพันธุ์ ไทยๆเป็นอย่างนี้
อืม
ถ้าบางคอกมันก็จะเปิดกว้างเขาครับ
อืม
บางคอกมันก็แคบมันแล้วแต่เหล่าไผ่เหล่ามัน
เปิดทุกตัวป่ะคะพี่
เปิด
หรือว่า
ก็
เปิดแต่ควายตะกอค่ะตะกอตัวผู้พวกตัวเมียตะกอตะกอนะครับเปิดแต่
ตัวผู้ อ๋อ
อืม
แม่พันธุ์ไม่ได้เปิดครับ
ก็ติดต่อโทรเอาแล้วกันเนาะ
ครับ
ครับ
ติดต่อโทรมาคุยเอาครับพี่
แต่ว่าเชื่องจริงนะถ้าเกิดตัวไม่เชื่องไอ้นี่เราแล้วนะ
เชื่องเชื่อง บางคอกเนี่ยเขาจะแบบ วิ่งใส่เลยนะ
เนี่ยพี่ถ้าพูดถึงถ้ามาถ่ายถ้าพูดถึงอยู่ที่เตียงเนี่ยพี่จับเล่นขี่ได้เลยพี่ควายผมอะ
<laughs> อ่า
ขี่ได้เด็กๆลูกสาวผมเมื่อกี้เล่นประจำเขาก็เล่นของเขาประจำ
อ๋อ เขาได้อยู่กับคนเขาคุ้นเคยนะ
ครับ คุ้นพี่เชื่องควายผมอะไม่ค่อยตื่นไม่ค่อยอะไร แต่ควายที่เขาที่นิยมอะจากควายเผือกตัวนู้นนะมัน
อ๋อออกข้างเลยอย่างนั้นเลย
ใช่ นู้นควายเผือกตัวนู้นมันจะเปิด
ครับครับครับ อย่างนั้นคือดีเขาจะเลือกกัน
ครับคนส่วนมากจะนิยม
ตัวนี้มันจะโวกเข้า
มันจะเข้าหน่อย
อืม
อย่างเผือกตัวนี้ก็เขามันก็เล็กยังไม่ออกอย่างเขาตัวนู้นยัง
ครับครับ ตัวนี้เผือกราคาดีเหรอครับ
เนี่ย ก็ดีนะพี่
ดีกว่า
ควายเผือกดีกว่าควายดำมากตอนเนี้ยนะ
ปกติ อ๋อ
แต่มันก็ต้องขึ้นอยู่ที่ว่าส่วนสูงเขาด้วย
มันจะเป็นควายสวยงามเนาะ อืมครับครับ
ส่วนสูงส่วนสูงควายเผือกส่วนมากอะมันจะอยู่ที่130กว่าๆถึง140
เขาจะไม่ค่อยสูงมากนะครับ
มันจะไม่ค่อยสูงมากแต่ของผมสองตัวนี้ที่ผมมันเป็นควายเหล่า มันสูง150กว่าแต่พี่มัน
อ๋อ
ก็มีคนมาตอมเรื่อยพี่แต่ผม
<laughs>
ไม่ขาย
เอาไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ครับก็เอาไว้ทำแม่พันธุ์ ในตัวเนี้ยมันสูง150กว่า
อ๋อครับครับ
ตัวนู้นประมาณ147
อืม
นี่ผมมาหันมาเลี้ยงเองนี่คือผมจะฉีดยาผมเวลาตอนเขาคลอดใหม่ๆผมจะบำรุงไง
ครับครับ
บำรุงก่อนที่เขาจะเป็นสัตว์รุ่นแม่รุ่นพ่อเขาเลี้ยงเขาไม่ค่อยได้บำรุงไม่ค่อยอะไรเงี้ยก็คือก็จะได้ลูกบ้างไม่ได้ลูกบ้างเขาก็เลี้ยงตามธรรมชาติไปไง
อืม ครับ
เขาไม่ค่อยได้ฉีดยาบำรุงนะ
วันนี้ได้สารอาหารเพิ่มมันก็
ตอนนี้
ดีขึ้นเนาะ
ครับพอคลอดลูกออกมาปุ๊บเราฉีดยาบำรุงมดลูกพวกอะไรเงี้ยมันก็จะ ทำให้เขา สมบูรณ์ขึ้นมาเป็นสัตว์ง่ายติดง่ายอะไรง่าย
ก็คือฉีดยาถ่ายพยาธิยาบำรุงเหมือนวัวเลย
ครับ
ครับ
ฉีดเองทำเอง
อืม
เพราะว่าควายผมมันให้หมอมาทำไม่ได้พี่
อืมอืม
เราก็เรียนรู้จากหมอบ้างจากอะไรพวก YouTube บ้างอะไรบ้าง แล้วเราก็มาฉีดเองเพราะควายผมถ้ามีคนแบบอย่างหมอเข้ามาเงี้ยเราฉีดยาเข็มปึ๊กเนี่ย แล้วมันตื่นแหละถ้าฉีดยา
อ่า อืม
ถ้าเราเดินเข้าไปเล่นอะไรเงี้ยไม่เป็นไรแต่ถ้ามันโดนฉีดยาเนี่ยมันตื่นแล้วตอนนี้มันก็ตื่นกันหมดเลย ถ้าควายฝูงอะ
อืม อย่างว่าพอหมอเข้ามาเขาก็
ใช่มันผิดกลิ่นอยู่แล้ว
มีค่าใช้จ่ายด้วยล่ะ
ใช่ใช่มีค่าใช้จ่าย
<laughs> อย่างนี้กี่ตัวละเนี่ยคูณเข้าไปจำนวน
ตัวหนึ่งก็หลาย
แล้วทำ
เออ
500ได้มั้งพี่ถ้าฉีด
แล้ว ทำพยาธิคือบางทีตัวมันต้องถึง3 เข็มอย่างเงี้ยพี่
ครับ
ตัวมีผิวหนังพยาธิลำไส้พยาธิเม็ดเลือด
อืม
เราก็ต้องอาศัย ทำเองบ้าง
แล้วอย่างนี้จะกลับเข้าคอกตอนไหนล่ะครับเนี่ย
ก็ประมาณ5 โมง
กลับเข้าคอกเช้าก็มาใหม่อย่างนี้แหละครับ
แล้ว ครับ เช้าก็ปล่อยเลี้ยงออกมาเลาะกินมาเรื่อยๆตามข้างทางทำอะไรมาเรื่อย
อ๋อ
มานอนน้ำนี่ก็ มาเข้าร่มตรงไหนนี่ก็เลี้ยงเลาะกลับ
อ๋อเขาจะเป็นอย่างนี้ทั้งวัน
ครับทุกวันแล้วบางที เราก็มีไปฝั่งนู้นบ้างฝั่งนู้นก็ไปได้
อืม
ไปออกทุ่งออกนาตัวเองอะไรไปทางนู้นได้
ครับแล้วแถวนี้น้ำท่วมไหมเอ่ย
ท่วมพี่ท่วม
แล้วทำยังไงล่ะทีเนี้ย
ถ้าท่วมผมก็ไปทางนู้นขึ้นไปอยู่ทางฝั่งทางนาข้างบน
อ๋อครับ
ทางนาตัวเองฝั่งนู้น เอาไว้เราเอาพ่อเดียวเดียวเดียวเลยไม่ได้ไงเพราะว่ามัน
อืม
เดี๋ยวมันจะลงเรา
มันต้องเปลี่ยนไปเรื่อยเนาะ
ครับมันต้องเปลี่ยนไปเรื่อย
เปลี่ยนไปเรื่อย
เปลี่ยน3 ปี4 ปีเปลี่ยนที
ดูแล้วเขาจะไม่ยากเลยเนาะเลี้ยง
ถือว่าเลี้ยงง่ายดีกว่าผมนะถือว่าเลี้ยงง่าย
อ่า
ใครเห็นก็ว่าเลี้ยงง่าย ถ้ายิ่งปล่อยเรามีทุ่งเรามีหญ้าให้เขาแห้น
มีน้ำมีบ่อให้เราลงเนาะมีน้ำให้เขาเล่น
ใช่ใช่ แห้นหญ้าเป็นทุ่งนาทุ่งอะไรเงี้ยยิ่ง เลี้ยงง่าย
สำหรับพี่ที่สมมติว่ามีคนเขาอยากจะ มาซื้อควายพี่ไปเลี้ยงเนี่ย พอจะมีคำแนะนำว่าจะต้องเตรียมอะไรบ้างเลี้ยงยังไงอะไรเงี้ย
ก็ให้มีที่ให้เขาเดินให้เขาแทะเล็มหญ้าเนี่ยพี่แล้วก็มีแหล่งน้ำให้เขาแค่นี้ก็เลี้ยงได้เลย
อืมครับ อืม อืม
อย่างน้อยต้องมีแหล่งน้ำกับมีที่
มีที่ให้มีหญ้าเนาะ
เป็นของตัวเองบ้างใช่
ครับครับ
เราจะมาอาศัยที่คนอื่นอย่างเงี้ยมันก็อย่างว่านะพี่
อืม
เดี๋ยวเขาเห็นเรามีรายได้เขาก็จะห่วงเราอีกอะไร
<laughs> มันเป็นเรื่องปกติผมว่า
ใช่พี่เราต้องมีที่ของตัวเองด้วย
เออ แต่ก่อนก็คือได้ตอนนี้ไม่ได้ละในเมื่อคุณขายได้ราคา
ใช่ครับ แต่ก่อน ใช่ใช่แต่ก่อนนี้ลงทุ่งใครก็ลงได้
ครับครับ
เดี๋ยวนี้ก็ยังว่าเราต้องมีที่ตัวเอง
เริ่ม เริ่มมีอาการห่วงขึ้นมา
ใช่ต้องมีอาการห่วง
แล้วต้องเข้า
เพราะ เรามีรายได้เช่าบางทีเขาก็ไม่ให้เช่าอีก
อืม เป็นเรื่องปกติ
เราก็เลยต้องมีที่ของตัวเองเป็นหลัก
หลักๆก็คือมีที่มีแปลงหญ้านะครับมีบ่อน้ำให้เขาได้เล่น
ครับมีที่มีแปลงหญ้ามีบ่อน้ำเนี่ยพี่เป็นหลักๆเลย
อืม
อ่างเขาดีอ่ะใหญ่หมดเลย
ก็ประมาณนั้น อืม
ความสูงผมก็จะได้ความสูงนิดนึงที่เขานิยมมานะเพราะว่ามัน
ครับครับ ก็ผมวิ่งรถมาแล้วเห็นเออควายตัวใหญ่ดี
สูงก็ประมาณ140ขึ้นทุกตัว
ครับครับ สมมุติว่ามีคนจะมาติดต่อซื้อควายพี่เนี่ยติดต่อที่ไหนเบอร์โทรอะไรเอ่ย
เบอร์โทรก็086ครับ
086
426
426
5258ครับ
5258โทรมาติดต่อที่คอกนี้ได้เลยเนาะ
ครับผม
ติดต่อพี่อะไรนะชื่ออะไรเอ่ย
พวกควายป้าจำเนียรนะครับ
คอกควายป้าจำเนียรโอเค
ครับ
พอดีฝนมาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจควายงามจังหวัดอุทัยนะครับก็สามารถติดต่อคอกควายป้าจำเนียรได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับพบกันในคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม WasanNoy ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ